สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ มาอีกแล้วเช้านี้นะคะ อาหารลูกๆค่ะพี่น้อง อาหารหมดแล้วจ้าวันนี้ วันนี้สาวนุชต้องไปซื้ออาหารมาให้ลูกอีกแล้ว หมดแล้วพี่น้องค่ะ แฟนก็ไม่สบายค่ะ วันนี้อาหารหมด สาวนุชต้องไปซื้อ ลูกก็ไม่สบายนะคะ เสียงไอ SaoRenu ก็มีอาการแล้วค่ะพี่น้องค่ะ เป็นไข้หวัดกันทั้งบ้านเลยนะคะ อาหารหมด มาม่าผสมให้ ผสมสามซองเลยนะคะพี่น้องค่ะ ทาสแมวค่ะพี่น้อง เนี่ยค่ะ ยังไม่ได้ดื่มกาแฟเลยนะคะพี่น้องค่ะ หิวใช่ไหม ไหนกุชชี่อยู่ไหน กุชชี่ กุชชี่ เลี้ยงกันรักนะคะเนาะพี่น้องเนาะ นี่กันไปค่ะเนาะ ฮะ หนูมองเหรอ ฮะ กุชชี่ กุชชี่อยู่ไหน อะไร ไอ้พวกปลา katten เอ็กซิง ไหน เดี๋ยว มาเร็วๆ กุชชี่ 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 ไม่เคยมาหามาม่าเนี่ย มากินอย่างเงี้ยพร้อมๆกัน มา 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 มาเร็วๆ เข้าเร็วๆ ไปค่ะ เดี๋ยวมาม่าให้นี่ก่อน อ๋อ มาม่ารู้ เพิ่งล้างถ้วย โอ้ย ลูกไอไอค่ะ วันนี้ต้องโทรหาหมอค่ะพี่น้อง ต้องสั่งยาแก้ไอให้ลูกนะคะ เออ นี่ต้องสั่งยาแก้ไอนะคะ มาม่าก็ทำคนเดียวเนี่ย ป๊าป๊าก็ไม่สบายเนี่ย เอามา มา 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 เอา อย่ามากินในนี่สิลูก นี่ เอามา ไหน นี่มา นี่ นี่ หลีกมาม่าก่อน อ่ะ รู้แล้ว อ่ะ จานไม่พอ <laughs> เอาลูก อ่ะ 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 แล้วพวกหนูขี้กินอะไรนี่ วันนี้ขั้นเหล งอแงค่ะ งอแง แล้วพวกหนูขี้กินอะไร ถ้าพวกหนูไม่กินเนี่ย วันนี้ไม่มีแล้วนะ อาหารหมดแล้วนะ ขั้นแหล มาม่า har inte mer mat till digนะ อีดอกนะลูก ให้กินนานๆ เข้าก็ไม่ชักจะอยากกินนะคะ พี่น้องคะ อยากเปลี่ยนอาหารใหม่นะคะ แมวบ้าน SaoRenu เปลี่ยนมาหลายยี่ห้อเลยนะคะ พี่น้องคะ เปลี่ยนอยู่เรื่อยค่ะ โอเค หมดแล้ว เนี่ยค่ะ เริ่มไม่ค่อยอยากกินกันแล้วนะคะ พี่น้อง เริ่มอยากให้ SaoRenu เปลี่ยนอาหารใหม่แล้ว โอเคค่ะ อุ้ย ขอโทษขอไป โอ้ย SaoRenu ไม่ค่อย นี่ ลังนะคะ เป็นหวัด ก็ขออนุญาตไปดื่มกาแฟก่อนค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ พี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ